สวัสดีครับวันนี้ที่อยู่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับนี่ก็รถเข้าใหม่นะครับเป็น DC เก้าสิบห้า จี เอ็ม นะครับ อ่าตอนนี้ตู้แอร์เลย แล้วก็ตัวเกี่ยวข้าวโพดมาให้ด้วย นี่นะครับ ภาพรอบๆรถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับ ยังไงใครสนใจหรือหารถเกี่ยวอยู่นะครับ DC เก้าสิบห้า จี เอ็ม นะครับลองโทรมาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดยังไงผมจะแจ้งในแฟนเพจอีกทีนึงนะครับ ยังไงใครหารถเกี่ยวนะครับ ลองมาสอบถามดูนะครับ หรือเข้ามาชมรถได้นะครับ ร้านเราเปิดทุกวัน อันนี้รถก็เพิ่งถึงนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าว แต่ใส่ปากเกี่ยวข้าวโพดนะครับ